สวัสดีครับ พบกับช่องอรุณรถบ้านนะครับ วันนี้มีรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งเข้าใหม่มานำเสนอนะครับ คันนี้เป็น isuzu Mu เซเว่น นะครับ เป็นตัวแรกปี สองพันห้า เครื่อง สามพัน ดีเซลเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ไม่ข้าม สองแสน นะครับ ที่สำคัญนะครับ คันนี้นะครับ ราคาแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปชมความสวยกันเลยครับว่าสวยขนาดไหน สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พามาชมรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งสวยๆสักคันนะครับ ของค่าย Isuzu คันนี้เป็น Mu เซเว่น นะครับ ปี สองพันห้า เครื่อง สามพัน ดีเซล เกียร์ออโต้ขับ สอง นะครับ รถสีสันเต็มนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สวยเงาทั้งคัน ที่สำคัญจัดทรงหล่อๆให้หมดแล้วนะครับ แม็กกับยางของใหม่นะครับ แม็กเป็นของเลนโซยางโยโกฮาม่าปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ชุดนี้ต้องมี สามหมื่น กว่า บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ราคาไม่ข้าม สองแสน นะครับ คันนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ได้รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งที่จัดทรงให้หมดแล้ว พร้อมใช้งาน บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ สีสันไม่ต้องพูดถึงอย่างที่บอกนะครับ สวยมาก ไฟเลี้ยวออกหู ไฟหน้าขัดเคลือบให้หมดแล้วนะครับ สวยๆ บอกเลยว่าคันนี้โคตรคุ้มเลยนะครับ ภาษี หกแปด ภายในได้เป็นเบาะหนังนะครับ ทั้งสามแถวเลย สวยๆ แตกลายงาไม่มีพวงมาลัยสวย แผงประตูสวย ได้เป็นจอ Android เชื่อมบลูทูธ เล่น Google YouTube Google Map ได้หมดเลย แถวสองนะครับ เช่นเดียวกัน สวยหมดเลยนะครับ เบาะทั้งสามแถว แถวกลาง มีที่วางของครบนะครับ เบาะแถวสามนะครับ สวยๆเลยไม่มีฉีกขาด มีที่วางแก้วให้ทั้งคู่ พื้นที่เยอะนะครับ ไปได้ครอบไปได้ทั้งครอบครัวนะครับ ในราคาไม่ข้าม สองแสน เดี๋ยวพามาชมคัสซี คัสซีสวยไม่มีสนิม เหมือนรถใหม่ๆนะครับ คัสซีเดี๋ยวพามาชมส่วนของท้ายรถ ท้ายรถได้เดิมๆหมดนะครับ อันนี้เป็นหมวกเดิม อ่ะ ร่องเดิมๆ น็อตฝาท้ายไม่มีขยับ ร่องน้ำเดิมๆ หมวกเดิม เบาะนะครับ ให้ดูนะครับ พื้นที่ใช้สอยเยอะ แอร์นะครับ แอร์ข้างหลังไม่มีทางร้อน เบาะสามารถพับได้นะครับ ก็คือดึงสลิงตรงนี้แล้วผลักลงได้เลย ถ้าต้องการพื้นที่เพิ่มนะครับ จะมีคันโยกตัวนี้นะครับ พอผลักขึ้นมาแล้วก็จะได้พื้นที่ขนของนะครับ ตัว Mu เซเว่น จะได้พื้นที่ขนของค่อนข้างเยอะนะครับ อ้วนๆเลย ใต้ท้องรถ ยางอะไหล่นะครับ ไม่มีสนิม รถสตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องเดินนิ่งๆเลย ไม่มีไฟอะไรโชว์ ระบบแอร์ นี่นะครับ ลมแอร์ แอร์หนาวมาก เปิดยังไม่ถึงครึ่งเลย ตัวนี้เป็นจอ Android นะครับ เชื่อมบลูทูธได้เล่น YouTube Google ได้หมดเลย กระจกไฟฟ้า ใช้งานได้ครบทั้งสี่บาน ระบบไฟใช้ได้หมดนะครับ มีที่เก็บแว่นให้ คอนโซลสวย ตัวนี้เป็นแอร์แบ็กคู่ อันนี้เป็นบุ๊คคู่มือเดิมนะครับ ยังอยู่ครบ วิธีการใช้งาน คู่มือต่างๆ แผ่นซีดี ตอนออกรถนะครับ รถใหม่ ตัวนี้มีประกันชั้นสองด้วย มีให้ครบหมดเลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูส่วนของห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องได้คานเดิมๆ แผ่นเพจเดิม น็อตฝั่งขวาไม่มีขยับ ลอนเดิมๆ ฝั่งซ้ายเช่นเดียวกันนะครับ ไม่เคยแกะลอนเดิมๆ ฝากระโปรงเดิมนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง common rail สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ นะครับ เดี๋ยวมาดู นี่นะครับ เครื่องไม่มีควัน ไม่มีไอ ไม่พ่น สีแต้มเดิมจากโรงงานนะครับ ยังอยู่ รถบอดี้สวยไม่มีอุบัติเหตุนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้เลย คันนี้นะครับเป็น isuzu Mu เซเว่น นะครับ ปี สองพันห้า เครื่อง สามพัน ดีเซลเกียร์ออโต้นะครับ ขับสอง จัดทรงหล่อๆให้หมดแล้ว เฉพาะแม็กกับยางอย่างที่บอกนะครับ ต้องมี สามหมื่น กว่านะครับ ราคาที่ขายนะครับ ไม่ข้าม สองแสน คันนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ สนใจมาดูรถได้ที่พระรามสอง กทมนะครับ ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่ง ฝากกดติดตามช่องอรุณรถบ้านด้วยนะครับ